สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วอาจารย์จุฬาชี้ คดีสมัครธนาธรสืบข้อเท็จจริง ตรงข้ามคดีประยุทธ์ศาลไม่ได้ดูอะไรเลยดร.เข็มทองต้นสกุลรุ่งเรือง อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความคิดเห็นหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 9-0 ยกคำร้องกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พักอาศัยอยู่ในบ้านหลวง ความว่า คดีที่เป็นหมุดหมายสำคัญ เรื่องการขัดกันของผลประโยชน์ คือคดีคุณสมัครสุนทรเวชเป็นลูกจ้างรายการทีวี กับคดีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถือหุ้นสื่อนั้นศาลรัฐธรรมนูญวางมาตรฐานไว้สูงมาก นั่นคือไม่ยึดเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แต่ตีความขยายขอบเขตคำว่าลูกจ้างออกไป ในกรณีของคุณสมัคร และพยายามสืบข้อเท็จจริงพฤติการของธนาธรเพื่อหักล้างนิติกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในกรณีของธนาธร ในทางตรงกันข้าม คดีประยุทธ์วันนี้ศาลไม่ได้ดูอะไรเลย ยกเว้นว่ามีระเบียบกองทัพบกที่เกี่ยวข้องให้อำนาจไว้ ก็ถือว่าเป็นการให้ประโยชน์ในทางปกติ ทั้งที่มีคำถามอีกมากมายที่ศาลรัฐธรรมนูญควรวินิจฉัยเช่น โดยพฤติการแล้วกองทัพบกให้อดีตผบ.ทบ.ทุกคนอยู่ในบ้านพักต่อไปหรือไม่ โดยเฉพาะอดีตผบ.ทบ.ที่เป็นนายกรัฐมนตรี ลักษณะการเข้าพักเป็นไปในทางปกติหรือไม่ เพราะมีรายงานว่ามีการยึดบ้านพักของอดีตผบ.ทบ.ท่านอื่นคืน แล้วสร้างขยายบ้านพักของประยุทธ์ออกไปในลักษณะประสงค์จะอยู่อาศัยถาวร หรือคำถามว่าลักษณะการได้อยู่บ้านพักรับรองเช่นนี้นำไปสู่อคติในนโยบายใดๆต่อกองทัพบกหรือไม่ ในภาพกว้าง ความไม่พอใจในคำตัดสินคดีนี้ สะท้อนความไม่พอใจต่อกองทัพบก ในฐานะแดนสนธยา ผลประโยชน์ต่างๆ จัดสรรให้นายทหารระดับสูงจนล้นเหลือ แบบที่สาธารณะตรวจสอบไม่ได้ ในขณะที่บางส่วนขาดแคลนบ้านพัก ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงคดีกราดยิงที่โคราชไปด้วย ในกรณีเช่นนี้อาจกล่าวได้ว่าคำวินิจฉัยนี้ทำให้คนที่ตายในเหตุกราดยิงโคราชตายไปเปล่าๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ